สวัสดีครับแบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับคลิปนี้มีพระเครื่องสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับนี่เหรียญดีพิธีดีนะนะครับสังฆานุสติญาณวิเศษนะครับปีสามหกเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นนี้ปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับโดยสมเด็จพระญาณสังวรเป็นประธานจุดเทียนนะครับนี่แล้วก็ยังมีเกจิดังมากมายนะมาร่วมปลุกเสกอาทิเช่นหลวงปู่ศรีมหาวีโรหลวงพ่ออุตตมะแบบนี้นะหลวงปู่ดีวัดพระรูปหลวงพ่อบุตรดาหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าแบบนี้ก็มาร่วมปลุกเสกนะครับนี่ปลุกเสกวัดบวรดีอยู่แล้วนะครับอ่าสายกรรมฐานสายปู่มั่นนะนะครับผมมีอยู่สองเหรียญนะครับสวยทั้งสองนะครับเดิมๆทั้งสองปีสามหกอายุพระสามสิบสองปีนะครับแบ่งเหรียญละสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง นะครับเหรียญละสองร้อยยี่สิบนะนะครับหลวงปู่มั่นนะครับ ปลุกเสกที่วัดบวรนะครับเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนชมนะครับมีอยู่สองเหรียญ นะครับนี่เอาเหรียญละสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับสายกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นนะครับ นี่ลักษณะพิมพ์ใบหน้านะนะครับเป็นพิมพ์ หลวงพ่อนะครับหลวงปู่มั่นครึ่งองค์นะครับหน้าตรงครึ่งองค์แบบนี้นะ นี่ รมดำเดิมๆนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับแล้วก็มีนี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วปีลึกนะปีหนึ่งห้านะครับ ด้านหน้าจะมีปีพศกำกับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็จัดสร้างพร้อมอ่าน่าจะสมเด็จร้อยปีก็ปีหนึ่งห้านะนะครับแต่องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะว่าออกที่ไหนนะครับเผื่อใครรู้จักนะครับแต่ว่าสวยเดิมนะครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับข้างบนนี้จะมียันเถาะนะครับเราดูลายเส้นนะนะครับนี่ปีหนึ่งห้าเปิดไว้สองร้อยนะครับสมเด็จโตนะครับเนื้อทองแดงเดิมๆนะครับจีวรหุ่มคลุมแบบนี้นะพิมพ์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อเต่าเล็กๆนะครับเห็นไหม อยู่ข้างล่างสมเด็จโตนะนะครับ ตัวเล็กแต่คมนะครับเราดูคำว่าโตพรหมรังสีคมชัดนะครับสองห้าหนึ่งห้าอายุพระห้าสิบสามปีนะครับเปิดไว้สองร้อยนะครับนี่ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับด้านหลังเป็นหลังยันสาม นะครับสมเด็จโตวัดระฆังนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับอ่าเราก็มีอ่า องค์นี้นะครับพ่อแช่มนะนะครับเผื่อใครสนใจ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมสวยเดิมนะครับเป็นเหรียญเสมาสร้างหอประชุมปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆสภาพสวยนะครับหลวงพ่อแช่มหลังหลวงพ่ออวยพรนะครับสายนครปฐมสายวัดดอนยายหอมนะครับรับประกันแท้นะครับเราดู เดิมมากๆนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลย ผิวพรรณลายเส้นแบบนี้คมชัดเลยนะนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อแช่มนะครับนี่ตอนจัดสร้างหลวงพ่ออายุแปดสิบแปดนะครับ นี่เห็นไหมคมชัดนะนะครับ วัดดอนยายหอมปีสามเจ็ด ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่ออวยพรนะครับนั่งเต็มองค์นะครับก็ถือว่าเป็นพระยุคต้นของหลวงพ่ออวยพรด้วยนะนะครับเพราะว่าปีปีสามเจ็ดหลวงพ่ออายุห้าสิบสองนะครับเห็นไหม นี่ห้าสิบสองปีนะครับ เจ้าอาวาสคนปัจจุบันวัดดอนยายหอมองค์นี้ก็เปิดไว้สองร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้องค์ตามในคลิปเลยนะครับเสมาพ่อแช่มพ่ออวยพรนะครับ แล้วก็มีนี่ เครื่องรางพระลึกลับนะครับเผื่อใครรู้จักนะนะครับองค์นี้จะเป็น สาลิกาไม้แกะนะครับสาลิกาคู่แช่น้ำมันนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ สาลิกาแช่น้ำมันนะครับไม่ทราบสำนักนะครับไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะครับแต่ได้เดิมนะครับมาเลี่ยมเดิมๆนี่เลี่ยมเก่าเลยนะครับเพราะว่าเขาแช่น้ำมันมานะก็ต้องเลี่ยมไว้แบบนี้นะครับ นี่ที่ตัวนกเหมือนมีอักขระนะครับเราดูพุทธศิลป์แกะนะไม้แกะ นะครับ นี่องค์นี้เปิดไว้สองร้อยนะครับสาลิกานะครับอ่าสาลิกาคู่แช่น้ำมันนะครับใครที่ทำการค้าขายทำธุรกิจเจรจาต่อรองแบบนี้นะบูชาได้นะครับสาลิกาแช่น้ำมันนะครับอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆที่พี่สนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมขอบคุณครับ